เปิดตัวโชว์รูมใหม่ครับเพื่อนมันต้องอย่างนี้ กับ Hayabusa นะครับขายไปว่าให้ไปว่าไอ้พวกไม่ตกใจด้วยว่าไม่โชว์รูมใหม่ว่าตกใจราคาด้วยเป็นไงเพื่อน Hayabusa ปีวันที่สองเพื่อนนี่ เป็นไง เอฟ ซี ทุกท่านสวยแค่ไหนโชคหลัง OHLINS แท้ นี่ โอ้ยโคตรสวยสวยจริงนะดูไฟแล้วก็โฟไฟนี่โชคหลัง OHLINS แท้ยางใหม่ นี่ คาร์บอนปั๊มบนปั๊มบนปั๊มล่างครับโอ้นี่เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบหกเบอร์สิบเจ็ด กาโชงกานี่มือเบรกมือคลัตช์โอ้โหเป็นไงเพื่อนภาพนี้เพื่อนเรามองว่าแจ็คโอ้ Hayabusa แบบนี้ใครได้ขี่ก็ต้องสามแสนฝ่า นี่ชิวมันที่คอด้วยเป็นไง เปิดตัวใหม่เราต้องให้ลังการใครก็มองว่าสามแสนฝ่าแน่นอน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ขายให้หลอง เพลงจะซื้อกันไม่ได้นะเพื่อน Hayabusa นะครับปีสิบสองทะเบียนแท้นะครับทะเบียนแท้นะสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับเพื่อนจัดไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มใครสนใจเอาไปขี่เล่นๆเมื่อกี้เห็นมาความเท่ที่มาไง
เสียงโคตรโหด
มันต้องหนักกล้ามด้วยนะถ้าไม่มีกล้ามขี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ฮะต้องมีกล้าม
ไม่มีกล้าม
ต้องมีน้ำหน่อยนึงนะเพื่อนคนไหนสนใจศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
สี่ศูนย์หกสี่ ไปก่อนจะดูกินครับ